สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามาทดลองดักนกจ้ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะจ้ะ เราจะได้นกอะไรกัน ไปดูกันจ้าเพื่อนๆ ไป
เราดักไว้สองอัน
ดักไว้สองอันจ้าเพื่อนๆ พอเป็นแนวทางจ้า นี่จ้าริมแม่น้ำจ้า ไม่รู้ว่าจะมีนกอะไรมาติดมั่งเนาะจ้า
แลกไม่ได้
อันแรกไม่ติดจ้าเพื่อนๆ
ไปเยอะกับโพดนะ
เหยื่อข้าวโพดจ้า
ใส่ดูอัน
แล้วก็มัดธงจ้าเพื่อนๆ
ดูอันอันสุดท้ายของเรา
ไปดูอีกอันนึงจ้า
ติดแล้วนะครับอันที่สองอันสุดท้ายของเรา
ติดแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้นกของเรานี่เป็นนกกวักจ้าเพื่อนๆ
นี่นะครับเหยื่อข้าวโพด
เหยื่อข้าวโพดจ้า
นี่ครับ นกกวัก
นกกวักจ้า
แล้ว
สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้จ้าเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า